เอาละค่ะ วันนี้เรามีของชิ้นใหม่นะคะ มาให้น้องๆกาฟิลอ่างเปา เดี๋ยวเราจะมาดู reaction ของน้องกันนะคะ ว่าน้องจะเป็นอย่างไร
แล้ววันนี้พาพวกเขาไปเที่ยวกันนะกลับมา
ก่อนอื่นยังไม่แกะห่อนะแค่ให้เขาดูก่อน เนี่ยกาฟิลพี่ซื้อเนี่ยมาให้อ่ะ
เพราะพรุ่งนี้เราต้องไปแม่กลองนะ
เนี่ย
วันนี้เราต้อง
ชอบหรือเปล่าเนี่ย
โตโยต้าแบบหนึ่งไปเติม
ชอบไหมเอ่ย
ดูแก๊สดูอะไรเรียบร้อยนะถังเถิงเนี่ย
เอาไหมพี่ให้ น้องหนีนะคะ
โอ้ย
reaction ของน้องคือการเดินหนี น้องหวาดกลัวกับสิ่งแปลกใหม่นะคะ
วิ่งมาแต่แต่ <laughs> แกะให้ดู
แม่ช่วยเกาะแกะให้หน่อย ช่วยแกะให้หน่อย
กูแกะเป็นไม่เล็ก
นี่อ่างเปามาแล้วนะคะ
นะ
reaction ของอ่างเปาคือไม่ได้ให้นะคะแต่ว่ามีความสงสัย
กะปิเยอะ มี แกะไม่เป็น
โอ้ย นั่งรอกันไปสิ จริงๆมีสองอันนะ ซื้อมาให้คนละอัน
เอาก็เอามาสิ
เดี๋ยวเดินไปเอาอีกอันหนึ่งก่อน ไหนอะ
เตาเตาถ่านอย่างเงี้ยไม่รู้มีเห็ดอยู่
เปา พี่ซื้อขนมมาให้ จำนวนหนึ่งอันนะ พอเห็นให้พี่อ่างเปากับฟิวก็จะสั่นละแน่ แกะเอาเลย ใครจะกินก็แกะเอาอ่ะ คนละอันอ่ะ อ้าวไม่มีใครสน
เออเพื่อนๆมาหน้าบ้าน
เดี๋ยวแกะก่อนนะ ดมดม อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราแกะห่อแล้ว มันก็จะแบบมีกลิ่นเนาะ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลง
บอกว่าให้นั่งนั่ง นั่ง นั่งลงสิ
อ่ะ กาฟิลนั่งแล้ว กาฟิลสวัสดีพี่ก่อน อ่างเปาอย่าบังน้องสวัสดีครับก่อนเร็ว
นั่ง คร
สวัสดีครัั
บ
บ อ่า เก่งมาก
ครับ
เก่งจังเลยนี่ค่ะ
อาเปานั่งลง
เอ้ย มึงไม่ได้สวัสดี นั่งลง สวัสดีก่อน เนี่ยทะลึ่งไหมนี่ ข้ามเส้น อืม ของน้อง น้องรับไปแล้วนะ อืม ตอนให้สวัสดีไม่สวัสดีนะ
กูไม่กิน
เก่งจังเลยลูก ไปค่ะ ดูพฤติกรรมของแต่ละคนนะคะ คนนี้แอน ฮูดาบนะคะ ในการกิน โอ้โห ลีลา
แผ่น ไข่ยานค่ะ อันนี้เรื่องเยอะค่ะ
ส่วนกาบ้าก็กำลังหาที่ลง
อ่ะ ว่าป่ะเนี่ยโอ้ยน่ะ
เห็นเห็นกันไปเลยว่าลักษณะการกิน การขบเคี้ยวนะคะ อันนี้ยังหาที่ลงไม่ได้ เอาไงดีล่ะลูก เราปล่อยให้น้องๆได้ ทำภารกิจส่วนตัวกันนะคะ อืมค่ะ ต้องออกมากันละค่ะ อันนั้นได้ละค่ะ ได้ที่ละ ได้ผ้าแล้ว ส่วนคนนี้ก็ได้ออกมาโชว์ ความน่ารักใสๆ ไสยศาสตร์ ขอลาไปก่อนดีกว่าเนาะ ลาไปก่อนนะอั่งเปา สวัสดีครับก่อนเร็ว